สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอให้ทุกคนจงจดจำ แม่เพนกวิน หลั่งน้ำตาโกนหัว ร้องขอความเป็นธรรม ประชาธิปัตย์โผล่จี้เอาผิดผู้ชุมนุมคุกคามศาล แม่เพนกวินโกนหัว ร้องขอความเป็นธรรม น้องสาวสะอื้นไห้ โผเข้ากอด ก่อนยื่นประกันลูกอีกรอบ สืบเนื่องจากกรณีนางสุรีรัตน์ชิวารักษ์ มารดาของนายพริษฐ์ชิวารักษ์ หรือเพนกวิน และทนายความจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน จะเข้ายื่นขอประกันนายพริษฐ์อีกครั้ง เพื่อให้นายพริษฐ์ที่อดอาหารประท้วงมาเป็นเวลากว่า สี่สิบหก วัน ได้ฟื้นฟูร่างกาย เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลอย่างเหมาะสม ภายหลังค่ำวานนี้ ยี่สิบเก้า เมษายน ศาลอาญามีคำสั่งไม่อนุญาตให้ประกันตัวนั้นเวลา สิบห้านาฬิกา วันที่ สามสิบ เมษายน ที่หน้าศาลอาญา ถนนรัชดาภิเษก กรุงเทพมหานคร นางสุรีรัตน์ สวมเสื้อยืดสีขาว ระบุข้อความให้มันจบที่รุ่นเรา จากนั้นทำการโกนผมเรียกร้องความเป็นธรรม โดยมีเยาวชนนำแบตเตอเลี่ยน ค่อยๆไถกล้อนผมจนหมดทั้งศีรษะ ขณะมารดานายพริษฐ์หลั่งน้ำตาตลอดเวลา ทั้งนี้ผู้ร่วมกิจกรรมบางราย ส่งเสียงสะอื้นให้ด้วยความเสียใจอย่างต่อเนื่องต่อมาเวลา สิบห้านาฬิกาสิบนาที น้องสาวนายพริษฐ์สะอื้นไห้ ก่อนโผเข้ากอดมารดาที่กำลังจะขึ้นไปยื่นขอประกันตัวอีกรอบ นางสุรีรัตน์กล่าวว่า ในฐานะแม่คนหนึ่งที่รักลูกมาก ลูกดิฉันไม่ได้ทำอะไรผิด ลูกดิฉันไม่มีอิสรภาพในการพูด ลูกดิฉันถูกจองจำอยู่ในเรือนจำ โดยที่รัฐยังไม่ได้ตัดสินว่าผิดลูกดิฉันไม่ได้รับความยุติธรรมในการต่อสู้คดีณขณะนี้ ลูกดิฉันกำลังเจ็บป่วย และโควิดที่ระบาดอย่างหนักหนามาก ฆ่าคนตายทุกวัน ด้วยความเจ็บป่วยที่มีการอดอาหาร ที่มีการขับถ่ายเป็นชิ้นเนื้อ ด้วยร่างกายที่อ่อนเพลียของลูก ซึ่งวันนี้เพนกวินอาจจะอยู่ไม่ได้แล้ว เพราะน้ำเกลือไม่สามารถเข้าสู่ตัวเพนกวินได้แล้ว เนื่องจากเส้นเลือดอักเสบ ไม่สามารถให้น้ำเกลือได้อีก จึงต้องมีการถอดน้ำเกลือออกจากเพนกวินตอนนี้เพนกวินอยู่ได้ด้วยตัวของเขาและกำลังใจของเขา เขาไม่มีน้ำเกลือที่จะช่วยชีวิตเขา ร่างกายเขารับไม่ได้ รับไม่ได้แล้ว ร้องไห้หนัก ขอให้ทุกคนจงจดจำและต่อสู้เพื่อความยุติธรรม เราต้องขจัดความอยุติธรรมออกไปจากสังคมเรา อย่าให้ต้องมีใครสูญเสียหรือเจ็บปวดแบบครอบครัวเราอีก นางสุรีรัตน์กล่าวจากนั้นยืนพนมมือท่ามกลางมวลชนที่มาร่วมให้กำลังใจและเสียงสะอื้นไห้ ราเมศเตือนผู้ชุมนุมกดดันศาลอย่าใช้กฎหมู่เหนือกฎหมายอัดสสอยู่ในเหตุการณ์ควรห้ามปรามจี้ศาลดำเนินการตามกฎหมายหากปล่อยไว้ต่อไปใครไม่พอใจผลพิจารณาก็ยกพวกมาคุกคามอีก นายราเมศ รัตนเชวงโฆษกพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงการชุมนุมที่ศาลอาญารัชดาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาของแนวร่วมกลุ่มราษฎรเพื่อยื่นเรียกร้องศาลอนุญาตให้ประกันตัวแกนนำและแนวร่วมกลุ่มราษฎรว่าการกระทำดังกล่าวของผู้ชุมนุมไม่ถือเป็นการเรียกร้องที่ชอบกฎหมายแกนนำและผู้ชุมนุมทราบกระบวนการต่างๆของศาลดีว่าศาลต้องทำหน้าที่ตามกฎหมายอยู่บนพื้นฐานของข้อเท็จจริงเพื่อนำมาชั่งน้ำหนักออกมาเป็นดุลยพินิจที่จะอนุญาตหรือไม่อนุญาตให้ประกันตัวหากจำเลยหรือผู้ต้องหาที่จะขอประกันตัวได้ประกันตัวมาแล้วหลายต่อหลายครั้งแต่กลับไม่ได้ใช้โอกาสในการใช้ชีวิตในสังคมกลับเดินหน้าทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าการอนุญาตให้ประกันตัวศาลย่อมนำข้อเท็จจริงต่างๆเหล่านี้ประกอบการตัดสินใจด้วยและการที่ผู้ชุมนุมเปิดปราศัยที่หน้าบันไดศาลโดยมีถ้อยคำมุ่งหมายโจมตีศาลอย่างชัดเจน ที่น่าสลดใจคือมีสสอยู่ในบริเวณใกล้ๆนั้นด้วยซึ่งควรจะห้ามปรามและไม่ควรสร้างพฤติกรรมที่บุกไปประชิดถึงบริเวณหน้าบันไดศาลซึ่งถือว่าอยู่ในบริเวณศาลการกล่าวปราศัยด้วยถ้อยคำที่คุกคามศาลผู้ชุมนุมต้องระวังควรให้อยู่ในกรอบของกฎหมายบ้านเมืองอย่าชุมนุมด้วยเจตนาทำลายความน่าเชื่อถือของสถาบันตุลาการควรให้ทนายความเตรียมหลักฐานต่อสู้คดีโดยยึดหลักที่กฎหมายกำหนดหากใช้กฎหมู่อยู่เหนือกฎหมายบ้านเมืองก็วุ่นวายไม่จบสิ้นนายราเมศกล่าวต่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสำนักงานศาลยุติธรรมควรดำเนินการตามกฎหมายเพื่อไม่ให้เกิดตัวอย่างที่ไม่ดีในบ้านเมืองหากปล่อยให้ทำได้ต่อไปใครไม่พอใจผลการพิจารณาของศาลก็ยกพวกมากดดันข่มขู่คุกคามก็จะเกิดความวุ่นวายไม่จบสิ้นการกระทำดังกล่าวถือเป็นการกระทำความผิดฐานละเมิดศาลอย่างชัดเจนและเทียบเคียงได้ชัดว่าเป็นการกระทำที่ไม่ต่างจากกรณีที่กลุ่มคนเสื้อแดงร่วมวางพวงหรีดหน้าศาลแพ่งรัชดาและชูป้ายข้อความวิจารณ์การทำหน้าที่ของศาลแพ่งแต่กรณีนี้ชัดเจนกว่ามาก ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ